เดี๋ยวเดี๋ยวจะล้างอีก
ได้ไหม
ได้
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดให้ปลากัดตัวดำปื๊ด เดี๋ยวเรามาเช็คหมายทุกคนว่าสามวังในตำนานนี้ที่เขาปิดไปเมื่อก่อนที่มีกัดปลากัดล้านล้านตัว เรามาดูว่ามันจะมีปลากัดหลงเหลือหรือเปล่าหลังจากที่เราไม่ได้มาสามพันล้านปี มาดูกันว่าเราจะพบกับปลากัด ปลาสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า ฝากกันแล้วก็เชียร์และตามมาเลยกันเลยทุกคน มา หรือว่าตามมาในถ่ายไหมหรือว่าถือไว้ก่อน ยังไงตากล้อง เออถ่ายมาเนี่ยตากล้องถ่ายมาพี่ตูนนะมา เดี๋ยวจะมาเช็คหมายดูว่า บ่อนี้มันจะมีปลากัดหลงเหลือหรือเปล่าได้เลย
ผมก็จะช้อนอ่ะบางอย่าง
บางอย่างถือให้ก่อนก็ได้นะเออบางวุฒว่างเออแต่ว่าเออ
ไอ้บางวุฒเออ
ปลาลาวุฒมามามา
ขาดไม่ได้ตากล้อง
มินแล้วทุกคน
ตากล้องมือสอง
ใช่ตากล้อง
อยู่อยู่ข้างบนได้ไหมบังเอียด
ไม่ได้ต้องลงมาบางเอียด มานั้นมึงตะก็ไล่บางวุฒออกไปเลย ไล่ออกไปอยู่เด็กไปนู้นเลยไป
อ๋อลงได้
มาดูซิว่าเราจะเจอกับสายพันธุ์ไหน
ผมกลัวปิ้งอะบังเอียด
อย่าไปกูอ่ะมากับเรา มากับบังเอียดใต้ปิงกับบังเอียดไม่เกี่ยวให้เลยมั้งเฮ้ย เฮ้ยน่าว่ามีอาวุธ เห็นในนู้นเดียวบังเอียดเห็นอะไรหวยหวย อาวุธว่ามีไหม
น่าจะ
น่าจะเออ ฮ่ามีมังวุฒนั่นน่ะ เราพบลูกมาแล้วทุกคน ตักแรกเราพบลูก ตักที่สองเราหน้าพบแม่มังวุฒถ่ายเดียนนี่มังวุฒแจ้งเกิดเลยนี่ถ่ายนี่ มังวุฒเราเจอลูกพร้าวมังวุฒ
ว้าวลูกพร้าวนี่อร่อยมันชอบอยู่
นี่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 มาเลยดิมังวุฒว่าเราอาจจะมีปลากัดอยู่ในรูนี้ไหม มังวุฒเอาช็อตนี้ก่อนช็อตนี้ก่อน
น่าจะ
ช็อตเจอลูกพร้าวก่อนมังวุฒนี่ถ่ายใกล้ๆมังวุฒ นี่มังวุฒ ทำหน้าปกมังวุฒทำหน้าปก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะล้างอีก
ได้ไหม
ได้
มีรูแต่ว่า รูบอดมังวุฒเหรอตรงนี้มังวุฒ <coughs> เดี๋ยวเราเจอปลากัดไปแล้วตัวงี้ไหม
ใช่ แต่ว่ามัน
มังวุฒผัดผัดล้อเลย
แต่ว่ามันบูดเร่งแล้วอะ
มันน่าปลากัดจริงมุดเออ อ่า เสร็จบางเอียดอะไรพันนี้มุด แล้วมุดแต่เกิดกันเดินได้ไหม
เดินได้มั้ง
โอเคถ้ามุดเดินได้ก็ดี
ถ้าปิงไม่ครบนะ
ถ้าเดินไม่ได้ก็ไล่ออกนะมุดเนาะ มุดว่าในนี้น้ำจะลึกหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะ
มาดูมาดู บังตูนเราเจอลูกปลากัดแล้วบังตูน
มีผักบุ้งเยอะนะนี่
ใช่เราว่าเราน่าจะเจอกับปลากัดแน่นอนเพราะว่ามันมีลูกอยู่
มีผัก
แต่ว่าน้ำมันแห้งเกินเนาะ
ใช่
น้ำมันค่อนข้างแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามาเลยมุดเดี๋ยว เผื่อเราพบกองนะมุดนะ
ครับ
ถ้าพบกองนี่ผ่านซึงเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่
ไม่มีไม่มี พี่ตูนมาบังเอียดกลัวปิงด้วยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ปี
เดี๋ยวเราเราอ้อมไปดูฝั่งนู้นดีกว่ามุด
คิดว่าปี
นี่เราต้อนรับบังวุฒกลับมาวันแรกเราต้อง ต้อนรับด้วยดีๆทุกคน
ดีๆพาจมน้ำเลย
นี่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  นี่เหมือนกับว่าปลาวิ่งอยู่นี่ พ่อบังเอียดเห็น จริงมีปลาจริงมึงตูนเหรอ มีปลาจริงมามา
ปลาอะไรอ่ะ
มีจริงมาตา
ปลาตายเหรอ
เออ
ปลาโมเร่
มามาเราพาบังวุฒมารับน้องใหม่ก่อนมา
น้องใหม่ปือผมน้องเก่าเว้ย
มาน้องเก่า
ใช่เพราะว่าผมคัน
กัน
อืม ผมต้องเก่า
อ๋อน้องเก่าอยู่ข้างบนน้องอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันอยากมีชาโดนะเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเลยใจเย็น เราพาบังวุฒมาหาน้องใหม่ก่อนทุกคน
น้องใหม่
บ่อนู้นเราเราจะไม่ไปแตะต้อง อ่านี่ไงเลยไหมมุด
หน้าหัว
เราพบบ่อแล้วนะมุด
ตบหัวกันบ้างอย่าเลย
มุดเราพบบ่อแล้วมุด นี่อย่างมุดของแท้
ไม่ได้สักตัว
ใจเย็นนะบังตูน บังตูนมากับบังเอียดนะกลัวบังตูน
โอ้ ได้แต่แมงตัวดำๆ
ใจเย็นใจเย็น เพราะเมื่อกี้เราเจอแล้วเฮ้ย
เหี้ย นึกน้ำมึงอย่าเลย
นี่เราเจอนู้นผักเป็ดผักเป็ด
คืออะไร
เนี่ยผักเป็ดเดี๋ยวเราผักเป็ดนกกัน ผักเป็ดนี่ผักเป็ดนี่
พอกินแล้วเป็นเป็ดอะไร
ใช่ใช่ ไม่วิ่ง
นี่นี่เลยเสียก่อน
มันเป็นเด็กดีอยู่
เด็กดีครับเด็กดี
ใช่
เฮ้ยทำไมเขามันนวลเหมือนเหมือนปลีทะเลเลยอ่ะ
ยังไม่เจอทีนะ
กูโดด
ไอ้วุฒมันไม่ได้กลัวมันอยู่กับหัวมานานแล้ว ใช่ไหมวุฒ ถ้าถ้ากลัวหัวนี่มันวุฒว่าผมผม พ่อเนี่ยมึงไอ้พกฟองนี่พกฟองมาดิ
ว้าว
มาเลยมาเลยนี่นี่
ว้าว
อันน่ะฟอง
โหวต
เออโหวตมาดูว่ามีปลากัดไหม
โหวตที่ดิบ
ทุกคนว่าได้ไหม อ่าไม่ได้เบน
มันวิ่งตั้งแต่บางเอียดเหยียบก้าวแรกแล้วมั้ง
จริงเหรอ เฮ้ยพี่ตูน
เฮ้ยเอาดี
จริงเอาดีๆพี่ตูน พี่ตูน พี่ตูนเอาดีๆดิ
กองปลากาดีไหมอ่ะมันเนี่ย
ปลากัดเลยบิว อ้าว
เก็บรอย
ไม่เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราหาฟองใหม่
ตามมา
พี่ตูนอย่าแคบ เราต้องหาฟองใหม่ มีฟองจริงพี่ตูนเมื่อกี้ไหม
ใช่
ฟองแรกเราพลาดฟองต่อไปเราอย่าพลาด
ฟองเบียร์
พี่ตูนอย่าเดินก่อนนี่ เดี๋ยวเราพบฟองเลย ยังไงพี่ตูน
ปลาโมย
เดี๋ยวนะ
น้ำมันตื้นยัง
โอ้ยอย่าไปกลัวกับตื้นเดี๋ยวเราบุกไปหมดเลยงั้น
ตรงนี้
บุกปังพี่ตูนบุกปัง
บุกเบิก
เดี๋ยวเนี่ยมาเลยหมายรับก่อน
มาเร็วบอสซี่มาจอน
เดี๋ยวปลาบังวุฒบุกก่อนตรงนี้ แถวนี้น้ำไม่ถึงเนาะน่าจะอยู่ด้านล่าง เฮ้ย ไล่ออก หยอกคนแล้ว
เด็ดว่ะ
พี่พี่บังวุฒเอ่อพี่ตูนเช็คบ่อนั้นนะเช็คบ่อนี้ก่อน บ่อนี้ยังไหม
ได้ลูกโอ๊ตอ่ะพี่
โอ้ว่าบ่อนี้ยังไหม
น่าจะเป็นไปได้
วางอีเดี๋ยวผมมาเลย
ผมมาแล้วมาจากไหน ยังไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพบโพงนี้มัน บ่อนี้ไม่น่ามีดีนะเห็นป่ะนะ
ใช่
บ่อโดบ่อโดเราพบแล้วกัน เราต้องหาครับ มันเหยียบปลามุดมั่วไปแล้วทุกคน พี่ตูน อย่าให้พลาด
ได้แต่ลูกโอ๊ตอ่ะ
จริงเหรอ มีอะไรเบอร์เดียวเบอร์ปลาเป็นไงพบพองตรงนี้ไหมเมื่อกี้ ตรงนี้ไหมเมื่อกี้พอง
ใช่
ใครถือน้ำลายไว้ไหม
ตรงนี้เหรอเมื่อกี้
ที่ไหนมาดัง
มันต้องมีนะพวกนี้ไหมเดี๋ยว
เออเดี๋ยวนะ
มันมาตรงนี้
มันมันไม่มันไม่
ตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยว
มันไม่หยิก
รู้แล้วมึงอย่าเดี๋ยว
โอ้ตรงนี้ตรงเลยตรงเนี้ย
จริงเหรอ
มึงอย่าแล้วมาซ่อนอะไรกลางๆนี่เลยดิ
ไหน
ผมกลัวปีงแต่ว่า
เฮ้ยอย่าไปกลัวมาไปโดนไม่ต้องกลัว
ดึงออกเลย
นี่รอยคนหรืออะไรของมัน
อืมใคร
ผมว่าน้องงัว
มันเลย
อุ้ย
นะ
วัวในนี้มี
เข้าไปเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมาศึกษาอะไรนี่ที่ ตอนนี้พี่ตูนก็มาศึกษาแป๊บนึงนะไม่รู้ได้ไหมเมื่อกี้ เนี่ยศึกษาอะไรก่อนนะ
ตาเจอแต่ลูกออส
จริงเหรอ อ๋อ
อะไรซ่อนอยู่ตั้งนานแล้วมึงไม่ได้สัก
แล้วมังคุดมาพบปกติเหรอ
ไม่ได้สักอันหนึ่งที
อืมไม่ได้เดียวพบโปงบ่
เพราะว่าป้าหมายเดิมดีกว่ามึงเหยียด
อืม เป้าหมายเดิมตรงไหนอ่ะ
ก็ตรงนู้นไอ้ที่ไอ้ที่ก่อไม้ไผ่เยอะๆ
โอ้ไม้ไผ่โอ้ โหจำได้กันเรา
จำได้
มีปลาเลยแต่มัน
อืมมี
เนี่ยจับร่างมันแล้วไหม
เพราะว่ายังตัวเติบเลย
ฮะ
ตัวเติบ
โอ้เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ย
อันน่ะอันน่ะอันน่ะเห็นไหมปลากัดไหม
อากาศ
อ่าตัวเมียเราไม่เอาเราตัวผู้ดู มือตู้นมันเจอ นี่ไงเจอตัวเมียแล้วทุกคนเนี่ย เป็นปลากัดป่าเลยของแท้เลยอืม อืม แต่ว่าเราไม่เอาเราเอาตัวผู้
มาเดินตาม
แต่ว่าตัวผู้น่าอยู่แต่นี้นะ
ใช่
มันตูน
มึงจะเจอยัง
นั่นน่ะพวกเรา
น้อย
ตัวที่สอง
ตัวเมีย
ใช่ เนี่ยทุกคน
ปลากาย
ปลากัดปลากัด ปล่อย เพื่อมันลงไป เราเจอปลาแล้วเราไม่กลัวเลย
เนี่ยปลาเลยนี่
ฮ่าน่ะไอ้ลูกพวกนั้น เดี๋ยวมันเว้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 นเดี๋ยวนี้ก่อนแป๊บนึง
ปลาตาลูตู้
เมื่อกี้เราพบแล้ว เห็นว่ามันต้องมี เนี่ยเราต้องมีผู้สักตัวเนาะ
เดี๋ยววัวกับติดผมเลย
ไม่รู้อ่ะ
เริ่มอยู่ในป่านี้วะ
อ้า
วิ่งเข้าเบอร์ไม่พี่
มา ซ้อมมาก่อนนะบังเอียด เดี๋ยวปิ้งขอบจริงอะเดี๋ยวบางไม่มีใครช่วย
อ๋อซ้อมเหรอ
ซ้อมอ่ะ
อ๋อเนี่ยโค้งโค้งโอ้ยขี้หัวเอ็นหัว โค้งว่ะ อันนี้
บังเอียด
มินเลยทุกคนผังขี้หัว อืมลูกออส
อันน่ะตัวถึกเลย
ตัวโต
กี่นาทีแล้ว
ไปที่อื่นวะ
เก้า มันบังเอียดย้ายไม้ว่ะไป
ไปที่อื่นเลยเนี่ย มีปลานี่มึงเนี่ย
ย้ายหมายหมายนี้มึงเห็นขอโทษที่มึงเห็นไม่เจอ เจอแต่ขี้งัว จัดไปหมายหน้ามึงเห็นแม่พลาดแน่นอนกดไลค์กดแชร์และเจอคลิปอื่นจริงเป้งจะไปทำผล